สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศกัน นี่น้ำต้นเขื่อน ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มองสุดลูกหูลูกตาเลย ด้านนู้นเหมือนจะมีฝนตกอยู่ มุมเขาทางนู้นนะครับ ใหญ่มากๆ น้ำในนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ปล่อยลงไปให้นักท่องเที่ยวได้ เล่นน้ำแล้วก็จุดที่มีบ้านพักที่เป็นแพครับ ผมว่าน้ำมาจากที่นี่แน่นอนเลย เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของเหนือเขื่อนเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ โรงไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ตอนเราขี่รถมาเนาะก็จะมาทางนี้เนี่ย ขี่ มาบนสันเขื่อนได้เลย แล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่ ให้ได้ชมวิวกัน อ่ะ พาเพื่อนๆมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็น จุดที่ปล่อยน้ำออก แล้วก็จะเป็น โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ ที่เป็นท่อนะเพื่อนๆเห็นปะ ใช้เขาทำเขื่อน แล้วก็ เป็นร่องเขาไปเลย น้ำที่ปล่อยออกไป ด้านล่าง สุดยอดอะ จากจุดที่ผมอยู่เนี่ยบนสันเขื่อนเนี่ยมองไปข้างล่างนี้แบบเห็นรถคันนิดเดียวอะแสดงว่ามันลึกมากๆนะครับ น่าจะ ไม่สามารถลงไปได้นะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่ นักท่องเที่ยวน่าจะอยู่ได้บริเวณที่เขาจัดไว้ให้ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยว ที่ขี่ผ่านตรงสันเขื่อนมานี่แหละครับ อ่าอันเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากก็บรรยากาศแบบนี้เลย ทางด้านนู้นถัดออกไปเนี่ยก็คือทางที่น้ำไหลไปเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเป็นจุดที่เป็นบ้านพักที่เป็นแพเป็นอะไรต่างๆอ่ะที่เป็นไฮไลท์ของที่เที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีอ่ะก็จะเป็น อ่าแม่น้ำผืนนี้ที่ปล่อยออกไปเนี่ยเพราะว่าถ้าตอนที่เราขี่รถมานะครับ เราก็จะเห็นด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านพักที่เป็นแพที่บริการนักท่องเที่ยวอยู่ก็คือแม่น้ำแหล่งนี้นี่เองนะครับ โอเคให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นชิวๆชมวิวกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ลมเย็นมากเลย เป็นไงคุณอภัยชอบไหม ลมเย็นมากๆเลยนะครับ
เขาน่าจะให้กางเต็นท์เนาะ
กางเต็นท์ได้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยกางเต็นท์
นี่เห็นวิว น้ำเหนือเขื่อนเลยครับ น้ำลงไปเยอะเหมือนกันนะน่ะเห็นคราบน้ำไหม คราบน้ำน่าจะขึ้นมาถึงระดับตรงนู้นนะเห็นไหมเพื่อนเห็นปะตรงนั้นนะ ลมเย็นดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสวนหย่อมเราสามารถเดินเล่นชมวิวได้เลยนะครับ จะมีจุดให้เรานั่งพัก เป็นจุดๆนะครับ คือมองไปแล้วเราก็จะเห็นวิว อ่าในเขื่อน วิวน้ำในเขื่อนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆคลองน้ำเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเดินไปดูพร้อมๆกันเลย น่าจะเป็นบริเวณที่เป็นทางที่น้ำเข้าไปในอ่า ตรงโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปดูกันใกล้ๆ สวนหย่อมน่านั่งเล่นมากเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนเย็นอากาศน่าจะดีเนาะ ออกมาออกกำลังกายมาวิ่ง จ็อกกิ้งหรือมาปั่นจักรยานเล่น นี่ไงจะมองเห็นน้ำเลยครับ น่าจะเป็นทางน้ำที่ไหลไปยัง อ่า โรงไฟฟ้าครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เนี่ย ตรงบริเวณจุดจอดรถนะครับ ก็จะมี ร้านขายของนะครับ เราสามารถแวะ ซื้อพวกน้ำดื่มของฟงของฝากอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ นั่งเล่นพักผ่อนบริเวณสวนหย่อมหลังจาก ไปถ่าย บรรยากาศ ในเขื่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ถ้าใคร แวะมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาเที่ยว แถวนี้อย่าลืมแวะมานะครับ เป็นสถานที่ไฮไลท์จุดหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ รับรองว่าสวย บรรยากาศไม่แพ้เขื่อน ที่อื่นเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนาะจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ